อัญญาบอนสีสวัสดีครับ วันนี้พ่อค้าจะมาแบ่งปันลูกไม้ กระถาง 8 นิ้ว ในราคา 250 บาท รวมค่าจัดส่งสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ชอบลูกไม้ฟอร์มกอกระถางใหญ่ๆ แบบเลี้ยงแล้วสวยทันทีเลย ก็คือทางพ่อค้ามานำเสนอในวันนี้นะครับ ราคา 250 บาท รวมค่าจัดส่ง เราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อกระดาษ หากท่านสั่งหลายๆต้นเราก็แพ็คใส่กล่องให้อีกทีหนึ่ง เพื่อให้ไปพร้อมๆถึงพร้อมๆกัน ในราคากระถางละ 250 บาท รวมค่าจัดส่งครับ เรามาเริ่มกันที่ลูกไม้กระถางที่1ครับ เรามาเริ่มกันที่ลูกไม้กระถางที่1ครับ ให้ดูแต่ละใบนะครับ สีสันของเขา ขัดสีด่างๆแบบนี้เลยนะครับ ด่างๆแบบนี้แล้วก็คอ ใหญ่ๆแบบนี้เลย ลูกไม้กระถางที่1ครับ ลูกไม้กระถางที่1ราคา 250 บาทครับ ลูกไม้กระถางที่2ครับ ลูกไม้กระถางนี้มีใบกลม2ต้นนะครับ มีใบกลมกระถางที่1ใบกลมต้นที่2แล้วก็ต้นที่3เป็นใบด่างแบบนี้ ลูกไม้กระถางที่2ครับ250รวมค่าจัดส่ง ลูกไม้กระถางที่3ครับ กระดูกขาวๆแบบนี้1ต้น แล้วก็ อันนี้1ต้น ด้านล่างครับสีสวยๆ ก่อนหนาๆแบบนี้เลย ในนี้ยังไม่กลาง สีสวยๆแบบนี้นะครับอยู่ด้านล่าง กระถางนี้250 บาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางที่3ลูกไม้กระถางที่4ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับจุดขาวๆกระดูก สี เป็นใบสีน้ำตาลเข้มกระดูกออกสีดำ แล้วก็ใบสีแดงแบบนี้ ใบสีแดงกระดูกสีแดงขอบใบสีเขียว ให้ดูด้านล่างครับ ลูกไม้กระถางที่4 250 บาทรวมค่าจัดส่งครับ มาต่อกันที่ลูกไม้กระถางที่5ครับ มีสีเขียวปนมาหนึ่งนะครับ สีแดงกระดูก สีดำในจุดสีขาวๆแบบนี้ หนึ่งต้นแล้วก็มีดอกมาแล้วนะครับ มีดอกมีหนอ ลูกไม้กระถางที่5ครับดู ด้านบนอีกทีหนึ่ง ลูกไม้กระถางที่5ครับ ลูกไม้กระถางที่6ครับให้ดูนะครับ หน้าไม้แบบนี้หนึ่งต้น แล้วก็พื้นแดงนะครับ กระดูกสีออกแดงออกชมพู ใบเล็กๆของเขาก็สีออก กัดสีจางๆนะครับ สีชมพูจางๆ มีดอกมาแล้ว ลูกไม้กระถางที่6ครับ ลูกไม้กระถางที่6ครับ กระถางที่7ครับ เป็นบอนพุ่มเตี้ยนะครับ ตรงพุ่มเตี้ย ใบดก กอแน่นๆแบบนี้ครับ ทุกกระถางเราปลูกมาแล้วนานกว่า1ปี ตอนนี้ก็คือยุบไปแล้วก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่ ก็จะได้ฟอร์มแบบนี้สวยๆแบบนี้แล้วก็แข็งแรง เราเลี้ยงนอกตู้แบบนี้เลย ครับ ลูกไม้กระถางที่7ครับ กระถางที่7ใบแดงๆแบบนี้ ลูกไม้กระถางที่8ครับ กระถางที่8เป็นสีเขียวอมน้ำตาล ครับกัดเขียวอมน้ำตาลกระถางที่8กระถางนี้มีสีเดียวนะมีต้นเดียวนะครับ แตกหน่อขึ้นมากอแบบนี้เลย ลูกไม้กระถางที่8ครับ ลูกไม้กระถางที่9ครับ กระถางนี้มี2เฉดสีใน มี2ต้นใน กระถางเดียวกัน เฉดสีแบบนี้นะครับ กัดกระดูกสีเขียวๆ พื้นใบสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล มีสีแดงเป็นเม็ดๆ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับ ข้าวปอแก้ว มีดอกมาแล้วช่วงนี้ บอนสีของเราจะเป็นดอกค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าเขามีเวลาพักตัวแล้วก็ งอกขึ้นมาใหม่เขาก็อยากขยายพันธุ์ เขาจึงจะมีดอกมาด้วย กระถางที่9ครับ ลูกไม้กระถางที่9ครับ ไปดูทีนะครับสำหรับต้นเล็ก ต้นไหนที่เป็นไม้สีเขียวจะโตเร็วกว่าไม้สีอื่น เป็นปกตินะครับ มาต่อกันที่กระถางที่10ครับ กระถางนี้ ต้นเดียวกันแต่แตกหน่อขึ้นมาแล้วหลายหน่อ ลูกไม้กระถางที่10ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระถาง กระดูกสีแดง พื้นสีเขียว ตรงบริเวณขอบใบ ตรงกลางใบพื้นสีแดง ลูกไม้กระถางที่10ครับ ใบใหม่ๆของเขาก็จะสีชมพูแบบนี้เลย ลูกไม้กระถางที่11กระถางนี้ พื้นใบสีเขียวอ่อนกระดูกสีขาว มีเม็ดสีแดงๆแล้วก็มี อีกต้นหนึ่งกำลังแตก กำลังแทงหลอดขึ้นมา เป็นพื้นใบสีน้ำตาลจุดสีขาวกระดูกสีดำ ลูกไม้กระถางที่11ครับ ลูกไม้กระถางที่12ครับกระถางนี้มี2สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่1นะครับ สายพันธุ์ที่2ใบแข็งๆเลยนะครับตัวนี้ใบแข็งๆ เป็นเม็ดสีชมพู ด้านใบสีออกคล้ายๆสนิม ลูกไม้กระถางที่12ครับ ลูกไม้กระถางที่13ครับกระถางนี้มีทั้งหมด3สายพันธุ์นะครับ3เฉดสีนะครับ เฉดสีที่1นะครับให้ดูตัวอย่าง เฉดสีที่2แล้วก็ กระดูกขาวนี้ตัวเฉดสีที่3เป็นกอแบบนี้นะครับ ไป ใส่กระถางเบอร์10ตั้งไปอีกสัก1เดือนนะครับเขาจะมีแตกใบใหญ่กว่านี้ แต่ข้อสำคัญนะครับอย่าให้เขาขาดน้ำนะครับบอนสีในช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตเต็มที่อย่างนี้ พอขาดน้ำปุ๊บใบจะตก กว่าใบจะมีจำนวนสะสมได้จำนวนแบบนี้ ก็จะใช้เวลาเพิ่มอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ลูกไม้กระถางที่13ครับ ลูกไม้กระถางที่14ครับ เกือบทุกกระถางนะครับจะมีดอกไม่ดอก ดอกใหญ่ก็ดอกเล็กนะครับหรือว่ากำลังเซมดอกขึ้นมา ลูกไม้กระถางนี้ก็มีนะครับ สีที่1นะครับ เจ็ดสีที่2นะครับแบบนี้แล้วก็ มีสีน้ำตาลพื้นสีน้ำตาลแบบนี้เจ็ดสีที่3นี่คือเจ็ดสีที่2ในกระถางนี้นะครับมีทั้งหมด3ลักษณะด้วยกัน ลูกไม้กระถางที่14ครับราคา250 บาทรวมค่าจัดส่งทุกๆกระถาง ใน EP นี้ ลูกไม้กระถางที่15ครับกระถางนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ข้างบนเป็นไม้ป้ายด้วยนะครับ แล้วข้างล่างนี่ก่อน เกิน10หน่อนะครับ ข้างล่างก็เยอะ ข้างบนก็ แล้วก็เป็นไม้ใบแข็งด้วย หลอดใหม่ก็กำลังทยอยขึ้นมายังกลางใบไม่เต็มที่ ลูกไม้กระถางที่15ครับ ลูกไม้กระถางที่ 16 ครับ เป็นใบสีเขียว เขียวอ่อนครับ กระดูกสีแดง แล้วก็มีเม็ดสีแดง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ พื้นใบจะเขียวอ่อนออกขาว กระดูกสีแดงเม็ดสีแดงเช่นกัน ลูกไม้กระถางที่ 17 ครับ กระถางนี้ใบด่างๆแบบนี้เลยนะ มีเม็ดแดงๆเล็กๆ แล้วก็มีคนละต้นนะครับ จะเป็นป้ายแบบนี้ ลูกไม้กระถางที่ 17 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 18 ครับ กระถางนี้มี2เฉดสีนะครับ กัดพื้นออกสีน้ำตาลนิดนึง เม็ดน้ำตาล กระดูกสีชมพูเช่นกัน ต้นหนึ่งนะครับ จะสีเขียวเข้มขึ้นมา ไม่มีพื้นน้ำตาลหายไปนะครับ กระถางนี้มี2สายพันธุ์นะครับ กระถางที่ 18 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 19 ครับ ดูความด่างของเขานะครับ กระถางที่ 19 ครับ นี่ก็เป็นพื้นใบสีน้ำตาล แล้วก็พื้นนี้ออกอมชมพู ลูกไม้กระถางที่ 19 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 20 ครับ ลักษณะแบบนี้ 1นะครับ 2 มี2ลักษณะในกระถางนี้ เข้มๆแบบนี้ก็มี ลูกไม้กระถางที่ 20 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 21 ครับ ด่างแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็เขียวเม็ดขาวแบบนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่ 21 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 22 ครับ ลักษณะคล้ายๆอีเหนาแต่กัดสีชมพูแบบนี้นะครับ กระดูกสีเขียว ก้านใบสีดำ ขอบใบสีเขียวอ่อน กัดพื้นใบสีชมพูเป็นร่างแหนะครับ ลูกไม้กระถางที่ 22 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 23 ครับ กระดูกสีขาวพื้นใบสีน้ำตาลอมชมพูขอบใบสีเขียว มีกัดเม็ดเขียวๆเล็กๆอยู่ด้านล่าง มีกัดเม็ดสีเขียวเล็กๆแทรกมาด้วยนะครับ แล้วก็มีกระดูกสีชมพูพื้นใบสีเขียว อีกต้นหนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่ง ลูกไม้กระถางที่ 23 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 24 ครับ กระถาง 24 เป็นสีชมพูนะครับ เป็นบอนกาบสีชมพู ลูกไม้กระถางที่ 24 ให้ดูด้านล่างนะครับ มี3ต้น ลูกไม้กระถางที่24ครับ ลูกไม้กระถางที่25ครับ ผืนเขียวกระดูก เขียวเข้มเปื่อๆด้วยเปื่อๆสีขาวนะครับ กระดูกของใบ แล้วก็มี สีชมพูกระดูกขาว แบบนี้นะครับ1ต้น ในกระถางนี้กระถางที่25ครับ ลูกไม้กระถางที่26ครับ กระดูกสีดำเม็ดสีขาวแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่26และอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น มีสีเขียวแกมมาด้วย ลูกไม้กระถางที่26ครับ ดูสูงๆนะครับ หลอดใหม่หลายหลอดกำลังแทงมาแล้วนะครับ ลูกไม้กระถางที่26ครับ ลูกไม้กระถางที่27ครับ กระดูกสีขาวมีเม็ด กัดเม็ดสีน้ำตาล ก้านใบสีดำ แล้วก็อีก ต้นหนึ่งครับสีชมพูเม็ดขาวๆแล้วก็ กระดูกสีเขียวปนน้ำตาลครับ ลูกไม้กระถางที่27ครับ ลูกไม้กระถางที่28ครับ กระถางที่28กัดเม็ดสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ สีน้ำตาล มีเม็ดสีน้ำตาลเข้มอมแดงด้านใน ลักษณะคล้ายๆจะเรืองแสงนะครับ ลูกไม้กระถางที่28ครับ อยู่ด้านล่างนะครับหัวใหญ่มากนะครับ กระถางที่28ครับ ลูกไม้กระถางที่29ครับ กระดูกสีน้ำตาลพื้นสีเขียว เม็ดออกอมชมพูนิดนึงครับ แล้วก็ กระดูกสีขาวเม็ดชมพูพื้นใบสีเขียว กระดูกสีขาวเม็ดสีขาว กับเม็ดชมพูเล็กๆ แล้วก็มีสีแดงอีก ด้านล่างครับ ลูกไม้กระถางที่29ครับ ลูกไม้กระถางที่30ครับ ออกแดงๆนะครับ แดงๆแบบนี้แล้วก็เป็นออกสีน้ำตาลแบบนี้ สองเฉดสีในกระถางนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่30ครับ ไม้กระถางที่31ครับ เฉดสีออกโทนน้ำตาลแบบนี้นะครับน้ำตาลออกกำมะหยี่ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับล้างฝุ่นละอองจากสแลนลงมาครับทำให้บอนของเรา มีสีค่อนข้างที่จะเลอะนิดนึง เดี๋ยวพ่อค้ารดน้ำคืนนี้ก็จะดีขึ้นครับ ลูกไม้กระถางที่32ครับ กระดูกสีน้ำตาลกัดสีเขียวมีเม็ดสีชมพูและก็ เป็นเส้นสีขาวในเม็ดชมพูนะครับ ลูกไม้กระถางที่32ครับ หน่อเขาหัวเขาใหญ่มากนะครับเพราะว่า ต้นเดียว มีหน่อขนาดนี้ความกว้างของหน่อประมาณนี้นะครับ ถือว่าเทียบกับกระถางเบอร์8แล้ว ถือว่าใหญ่มากนะครับ แล้วก็ทุกหน่อ ที่ขึ้นมานะครับมีดอกมาแล้ว ถึง3ดอกในกระถางนี้ ลูกไม้กระถางที่32ครับ ลูกไม้กระถางที่33ครับ ใบกลมๆแบบนี้นะครับกัดสี ทั้งน้ำตาลและก็เขียวเข้มนะครับ ด้านล่างก็มีสีชมพูแบบนี้ด้วยนะครับสีขาวด้วย สีเขียวเขียวอ่อนด้วยนะครับ พ่อค้าสีขาวพ่อค้าสีเขียวอ่อนพ่อค้าจะติดสีขาวนะครับ อาจจะ สับสนนิดนึง ลูกไม้กระถางที่33ครับ ลูกไม้กระถางที่34ครับ ดูนะครับหน้าไม้เป็น สีแบบนี้เลยถือว่าสวยๆนะครับ แล้วก็อีกหน้าไม้หนึ่งเป็นเขียวๆน้ำตาลนิดหน่อย ผสมดอกผสมเกสรไปให้แล้วนะครับ ติดฝักแล้ว รอเก็บเกสรมาเพาะได้เลย สำหรับกระถางนี้ กระถางที่34ครับลูกไม้ราคา250 บาทรวมค่าจัดส่งกระถางที่34ใหญ่โตแบบนี้เลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่35ครับ เขียวเข้มเม็ดชมพูกระดูกสีน้ำตาลแล้วก็ เขียวเข้ม เม็ดชมพูกระดูกสีชมพู ให้ดูหัวนะครับ ลูกไม้กระถางที่ 35 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 36 ครับกอหนาๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่ 36 ด้านล่างนี้เยอะมาก ให้ดูหน้าไม้นะครับ ลูกไม้กระถางที่ 37 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 37 ครับ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูด้านล่างครับ ถือว่าหัวโตมากแล้วนะครับ เริ่มมีหน่อมาแล้ว แล้วเริ่มมีดอกด้วย ลูกไม้กระถางที่ 37 ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อค้าขออนุญาตนะครับ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนเนื่องจากว่า มืดแล้วนะครับ มองไม่เห็นหน้าไม้ ใครที่ต้องการสั่งซื้อบอนสีนะครับ ลูกไม้กระถางละ 250 บาท รวมค่าจัดส่ง โทรมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรครับสามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางนี้ หรือในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับสำหรับลูกค้าเดิมแจ้งชื่อไว้ แจ้งชื่อนามสกุลไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ค้นหาจากที่อยู่เดิมได้นะครับ เดี๋ยวเราติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่ง ว่าเรามีเบอร์โทรของลูกค้าทุกๆคน แล้ววันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ